วิดีโอนี้ก็ขออนุญาตให้เป็น part ที่ 2 ต่อจากวิดีโอ Preview Avatar Frontier of Pandora ที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยเนื้อหาก็จะเป็นประสบการณ์การเล่น 13 ชั่วโมงที่ผมได้อยู่ใน Pandora The Moof ไปเจออะไรมาบ้าง เชิญผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Avatar Frontier of Pandora นะจุดเริ่มต้นนั้นบอกเล่าเหตุการณ์ในปี 2146 หรือว่า 8 ปีก่อนสงครามแห่งหุบเขาฮาเลลูยาเด็กๆชาวนาวีถูกจับตัวให้มาเข้าร่วมโครงการ The Ambassador Program โดยฝ่าย RDA มนุษย์โกหกและอ้างว่าชนเผ่าของเด็กๆเหล่านี้ทอดทิ้งพวกเขา แต่ว่าโชคดีที่ RDA เข้ามาช่วยเอาไว้ เป้าหมายของโครงการนี้ก็เพื่อฝึกเด็กชาวนาวีให้กลายเป็นฝั่งเดียวกับมนุษย์นะครับ และเมื่อพวกเขาพร้อม พวกเขาจะได้รับหน้าที่ให้เข้าไปเชื่อมสัมพันธ์กับเผ่าต่างๆบนแพนโดรา ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีดร.อัลมาคอยดูแลแล้วก็คอยสอนเรื่องต่างๆให้กับเด็กๆ เกี่ยวกับตัวตนของอัลมา เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าร่วมโครงการ Dreamwalker แบบเดียวกับเจคซัลลี่ในความหมายก็คือเธอเป็นมนุษย์ที่ส่งผ่านจิตใจและความคิดไปยังร่างของชาวนาวีที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง โครงการ The Ambassador Program มีจอห์นเมอร์เซอร์เป็นผู้อำนวยการครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเป็นตัวร้ายคนสำคัญของเกมภาคนี้ด้วย ทีนี้ท่ามกลางเด็กๆชาวนาวี อารีคือคนที่ชัดเจนที่สุดว่าเธอไม่ต้องการจะอยู่ที่นี่ เธอตระหนักได้ดีว่าตนเองและเพื่อนๆถูกพรากมาจากชาวนาวีเผ่าซาเรนทู พร้อมกับถูกปิดกั้นไม่ให้ออกไปเจอแพนโดราที่อยู่ภายนอก เธอจึงเป็นคนคิดแผนการในการหลบหนี แต่แม้จะเปิดประตูออกไปได้ทว่าเมอร์เซอร์และพวกนั้นรู้ทัน เด็กๆถูกขัดขวาง และเขาจะไม่ยอมให้ใครได้ไปจากที่นี่ครับทว่าด้วยความชัดเจนของอารีเธอไม่ฟังคำสั่งและมันทำให้เมอร์เซอร์จบชีวิตเธอลงในที่สุด 8 ปีต่อมาเข้าสู่ช่วงเวลาเดียวกันกับตอนจบอวตารภาคแรกที่เจคซัลลี่กลายเป็นโทรุกมักโต เขารวบรวมชาวนาวีต่อสู้ขับไล่ RDA ออกไปจากแพนโดราได้สำเร็จ ณ ตอนนี้เด็กๆชาวซาเรนทูนั้นเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นครับ บทสนทนาทำให้เรารู้ว่าตลอด 8 ปี พวกเขาไม่เคยได้รับอนุญาตให้ออกไปนอกสถานีวิจัยแห่งนี้เลยและในตอนนั้นเองที่จอห์นเมอร์เซอร์เข้ามาแจ้งข่าวว่าศูนย์บัญชาการใหญ่ออกคำสั่งให้มนุษย์ลี้ภัยออกจากแพนโดราแล้ว เมอร์เซอร์ขอให้อัลมาออกไปจากห้อง แล้วเขาจะดูแลวัยรุ่นชาวนาวีเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือคำสั่งสังหารหมู่ทุกคนครับ โชคดีที่อัลมาไหวตัวทัน เธอที่แม้จะเป็นมนุษย์แต่ก็มีความผูกพันกับเด็กทุกคน หญิงสาวก็เลยเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา เธอได้นำพาตัวเอกและเพื่อนๆไปยังห้องเก็บเครื่อง cryosleep เนื่องจากเธอมองว่าณตอนนี้มีทหารฝั่งมนุษย์จำนวนมาก กลุ่มตัวเอกเหล่านี้คงไม่สามารถรอดออกไปได้การนอนหลับในเครื่องจำศีลน่าจะเป็นทางรอดเดียว นั่นทำให้เรานอนหลับไปกว่า 15 ปีครับ อัลมาได้วนกลับมาช่วยเราเอาไว้อีกครั้ง พร้อมกับชาวนาวีอีกคน กับสถานการณ์ที่อัปเดตให้เรารับรู้ว่า ช่วงเวลานี้เป็นไทม์ไลน์เดียวกับ Avatar The Way of Water ที่ฝ่าย RDA เดินทางกลับมาเพื่อรุกรานดวงจันทร์แพนโดราอีกครั้ง และการผจญภัยของเราก็จะเริ่มตั้งต้นนับจากตรงนี้ครับ เราจะได้เรียนรู้วิถีแห่งชาวนาวี ช่วยเหลือมนุษย์ที่เป็นฝ่ายต่อต้าน ต่อสู้กับ RDA ที่เข้าสู่โหมดรุกรานอย่างเต็มรูปแบบและเข้าไปพัวพันกับนาวีฝ่ายต่างๆ ณ สถานที่ที่ไม่เคยปรากฏในภาพยนตร์ ปฐมบทเรื่องราวของ Avatar Frontier of Pandora ก็จะประมาณนี้ครับ ระบบการเล่นของ Avatar: Frontiers of Pandora เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะโฟกัสกับมันรวมไปถึงตัวผมเองด้วย ที่มีหมายเหตุติดเอาไว้ในใจตั้งแต่เริ่มเล่นนะครับว่ามันจะเป็น Far Cry Spin-off หรือเปล่า ฉะนั้นผมก็เลยขอหยิบประเด็นนี้มาขยายความให้ฟังกันก่อนก็แล้วกันครับ เรื่องแรกก็คือการออกแบบแผนที่ นี่คือจุดแรกที่ผมสามารถบอกได้เลยว่ามันแตกต่าง แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า Pandora ก็ย่อมไม่เหมือนกับโลกมนุษย์ที่เป็นฉากหลังของ Far Cry สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากการท่องไปใน Pandora ก็คือ ความตั้งใจใส่รายละเอียดโลกของผู้พัฒนา มันไม่ได้มีแค่ skin พื้นผิวที่แตกต่างออกไป แต่ว่าโครงสร้างของดวงจันทร์ดวงนี้นั้นมีความซับซ้อน และภาพธรรมชาติที่งดงามแปลกตา เสมือนเราได้เข้าไปอยู่ใน Pandora จริงๆ เราจะได้เห็นแลนด์มาร์คที่ชวนให้เราอยากมอง อยากเข้าไปดูใกล้ๆ และที่ทำให้ผมทึ่งไปเลยก็คือในช่วงที่เราต้องข้ามจากพื้นที่ King Law Forest ไปยังที่ราบสูง Upper Plain การขึ้นไปเราจะต้องข้ามผ่านน้ำตกนะครับไต่ไปเรื่อยๆกระทั่งเข้าสู่อาณาเขตใหม่ ซึ่งพอไปถึงบรรยากาศของเกมก็เปลี่ยนเลยครับ เพราะ Upper Plain จะเป็นที่ราบสูงกว้างขวางที่มีลมพัดตลอดเวลา มีทุ่งหญ้าที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของ Dire Horse ซึ่งการได้ขับขี่สัตว์ชนิดนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป ผิดกับ King Law Forest นะครับที่จะมีลักษณะเป็นป่าดิบชื้น มีแนวหิน น้ำตกลำธารป่าแบบแน่นๆ แล้วก็บนฟ้าก็เป็นหุบเขาลอยฟ้าแบบเดียวกับฮาเลลูยาซึ่งเราสามารถบินไปพร้อมกับอิครานเพื่อขึ้นไปสำรวจบนนั้นได้ด้วย ฉะนั้นโครงสร้างของแผนที่ก็จะเป็นองค์ประกอบแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่า Avatar: Frontiers of Pandora มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจาก Far Cry 2 คือความเป็นชาวนาวีครับ การเปลี่ยนจากตัวละครฝั่งมนุษย์มาเป็นชาวนาวีที่ตัวโตกว่า มีพละกำลังมากกว่า และมีความรวดเร็วก็ทำให้feeling ของการควบคุมเปลี่ยนไปพอสมควร ชาวนาวียังมี skill ที่เรียกว่า Navi Sense ที่ส่งผลต่อการเล่นอย่างมากอีกด้วย เพราะว่าแม้จะฟังดูแกร่งกว่านะครับ แต่ว่าการสู้แบบซึ่งซึ่งหน้ากับมนุษย์เราก็มีโอกาสตายได้อย่างรวดเร็ว คือตายเร็วมากคุณผู้ชมครับ จุดนี้ก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจาก Far Cry ที่ตัวเอกจาก Far Cry จะถูกออกแบบมาให้อึดมากกว่า และข้อที่ 3 ก็คือการขับขี่อิคราน ตัวเกมจะปรับเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งก็จะเปลี่ยนอรรถรสของเกมไปเลยเช่นกัน ถ้าว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมชอบตอนปรับเป็นมุมมองนี้มาก เมื่อมาผนวกกับการบินกลางอากาศต่อสู้กับศัตรู มันก็จะเป็น gameplay ที่ให้ประสบการณ์ที่เฉพาะตัว และผมสนุกกับการบินจากที่สูงและเข้าไปโจมตีฝ่าย RDA ที่อยู่ด้านล่างมากๆ นอกจากนั้นอิครานยังทำให้เราท่องไปในโลกของ Pandora ได้ฟินกว่าเดิมหลายเท่าด้วยครับ ทีนี้จุดที่คล้ายกับ Far Cry ก็จะมีเช่นกัน เช่นการบุกโจมตีฐานโรงงานของมนุษย์เพื่อยึดตำแหน่งยุทธศาสตร์ตรงนั้นมาเป็นฝ่ายของเรา ในการตีความของ Avatar: Frontiers of Pandora ก็จะนำเสนอว่า การทำลายโรงงานที่บ่อนทำลายธรรมชาติเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนการคืนชีวิตให้กับป่าที่ถูกมนุษย์ทำลาย รูปแบบการเล่นก็จะสามารถทำได้ทั้งการ stealth เข้าไป หรือว่าจะเปิดฉากบุกเข้าไปเลยก็ได้ทว่าเป้าหมายในการยึดฐานจะแตกต่างกันตรงที่ Far Cry จะมุ่งเน้นให้เรากำจัดศัตรูในฐานให้หมดครับ แต่ว่าเกมนี้จะปรับเปลี่ยนมาให้เราทำลายฐานด้วยการ interact กับแผงควบคุมต่างๆ ที่จะส่งผลให้โรงงานเหล่านี้เกิดสถานะ overload จนระเบิดพังไปในที่สุด นั่นเท่ากับว่าตัวเกมต้องการให้ผู้เล่นเล่นในแนวทางของการลอบเร้นมากกว่า เพราะถ้าเราทำลายฐานได้ในตอนที่ศัตรูยังไม่อยู่ในสถานะ alert ของรางวัลและทรัพยากรที่เก็บได้ในตอนยึดสำเร็จจะเยอะกว่าการเปิดฉากต่อสู้อีกด้วย ส่วนองค์ประกอบอื่นๆของเกมจะพูดว่าเหมือน Far Cry ก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวครับ เพราะระบบ craft อาวุธ ระบบพัฒนาตัวละคร หรือว่ากิจกรรมอื่นๆในแผนที่มันก็จะเจอได้อยู่แล้วในเกม Open World ทั่วไป แต่ว่าประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับองค์รวมของเกมที่ผมจำเป็นจะต้องบอกคุณผู้ชมก็คือ Avatar Frontier of Pandora สำหรับผมจะเจอปัญหาเรื่องระบบการสอนเล่น มันจะมีช่วงที่ผมเล่นแล้วติด คืองงว่าเกมต้องการให้เราทำอะไร ซึ่งจริงๆแล้วระบบอาจจะสอนไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าผมดันฟังไม่ทันเอง ยกตัวอย่างมันจะมีภารกิจหนึ่งที่เราตามสะกดรอย โดยเราจะต้องจับคู่หลักฐานที่เชื่อมกัน ประเด็นก็คือเกมไม่มี minimap บอกว่าพื้นที่ที่เราจะต้องสำรวจนั้นอยู่ในระยะแค่ไหนจากในแผนที่ ผมก็เลยเดินไกลออกไปเรื่อยๆครับ จนผมรู้สึกได้ว่ามันแปลกๆแล้ว ก็เลยย้อนกลับไปที่ถ้ำที่เจอหลักฐานแรก สรุปก็คือหลักฐานทั้งหมดมาอยู่ในถ้ำตรงนั้นนั่นแหละ โดยเราจะต้องจับคู่3อันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปต่อ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าเป็นเกมที่เป็นมิตรกับผู้เล่น เขาจะทำขอบเขตที่ชัดเจน หรือว่าคำเตือนที่ชัดกว่านี้มาให้เพื่อบอกว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมติดเหมือนกันก็คือ mechanic ของการตามรอยที่เกมเรียกว่า Scent Trail เราจะใช้ Navi Sense เพื่อตามเส้นเหล่านี้ไปเรื่อยๆ จนมันไปหยุดอยู่กลางป่า ไปต่อไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเกมต้องการให้เราเดินไปอีกหน่อยเพื่อจับ Scent Trail อีกอันนึง ประเด็นก็คือ Scent Trail แบบนี้มันไม่ได้มีแค่อันเดียวครับ แต่มันยังปรากฏกับสัตว์ป่าที่วิ่งอยู่ทั่วไปในเกมด้วย ผมก็เลยงงว่าสรุปแล้วร่องรอยอันนี้เป็น Scent Trail ของ quest หรือว่าเป็นของสัตว์ป่า และในท้ายสุดก็มารู้ทีหลังนะครับว่า ในตอนที่เราจะตามรอย จริง ๆ แล้วเกมจะมีข้อความขึ้นมาบอกแล้วนะครับว่ามันคือ Scent Trail ของ quest หรือว่าของสัตว์ป่า ซึ่งตรงนี้เกมก็ไม่ได้สอนเราครับ ผมค่อนข้างมีปัญหากับระบบ tutorial ของเกมนี้นะ หลายๆจุดเราต้องไปทำความเข้าใจด้วยตัวเอง เสมือนเกมโยนภาระมาให้ผู้เล่น ซึ่งปัญหานี้อาจจะนำไปสู่การไม่เล่นต่อของผู้เล่นหลายคนเลยก็ได้ อย่างพื้นที่ที่ให้เราทำ quest จริง ๆ เกมควรจะมีระบบที่ตีกรอบให้เรานะครับ เราจะได้ไม่เดินหลงไปไกล หรือว่าจะเป็นระบบนำทางในเกม Open World นั้นสำคัญมากๆ ถ้าออกแบบมาให้เราเล่นยากขึ้น มันจะทำให้เกมสนุกน้อยลงไปเลย ซึ่งผมก็เจอปัญหานี้กับ Avatar Frontier of Pandora เช่นกัน เราจะต้องคอยใช้ Navi Sense อยู่เรื่อยๆ เพื่อมองว่าเป้าหมายเส้นทางของเราอยู่ตรงไหน จนผมเล่นจนได้คำตอบนะครับว่า ถ้าเกมเข้า quest ใหม่ก็ให้คุณผู้ชมกดเข้าเมนูแผนที่ก่อน แล้วก็ mark จุดทับลงไปอีกทีนึง ระบบจะแสดง marker สีเขียวให้ครับ ซึ่งก็จะทำให้เราไปยังพิกัดเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ยังไงก็ตามพอเป็นฉากที่มีหลายชั้น เช่นผมจะไปซื้อของจาก NPC คนหนึ่งจะไปหาแท่น craft อาวุธ คราวนี้ก็งงอีกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนของฐานวะ ฉะนั้นระบบนำทางตัวช่วยในการหา NPC ของ Avatar Frontier of Pandora จึงเป็นองค์ประกอบของเกมที่ผมชอบน้อยที่สุดเลยครับ เอาละครับทีนี้มาลงลึกกับรายละเอียดในการเล่นกันบ้าง First Person Action คือรูปแบบการเล่นหลักของเกมครับ ผู้เล่นจะต้องเข้าถึงวิถีของชาวนาวี ในฐานะนักเดินทาง การใช้ชีวิตแล้วก็ในฐานะนักล่า เรื่องแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ Energy พลังงานที่เติมเต็มด้วยการกินอาหารครับ มันจะทำให้ Health Bar ของเราสามารถ regen ได้เอง เท้าความกันแบบนี้นะครับว่าปกติแล้วเกม FPS ส่วนหนึ่งจะเลือกใช้ระบบ regen เลือดเอง เช่น Call of Duty หรือว่า Far Cry ในภาคหลังๆ นั่นเท่ากับว่าการเข้ามาของระบบอาหารจึงทำให้ผู้เล่นจะต้องไม่ปล่อยให้ร่างกายหิว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Energy หมด ระบบ regen เลือดจะหยุดทำงาน ส่งผลทำให้ผู้เล่นจะต้องพกอาหารติดตัวเอาไว้เสมอ อีกทั้งมันยังส่งผลให้เกมมีระบบเก็บผลไม้ ล่าสัตว์จับปลา เพื่อเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารครับ ซึ่งอาหารแต่ละเมนูก็จะมี buff พิเศษเพิ่มให้ นอกจากนั้นคุณภาพของวัตถุดิบก็จะมีผลร่วมด้วย วัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ดีก็จะส่งต่อให้ได้อาหารคุณภาพรวมไปถึง Equipment ที่เราจะ craft ด้วยครับ การได้มาซึ่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพก็จะเกี่ยวข้องกับ mechanic ในการเก็บที่เป็นหนึ่งในมินิเกม ช่วงเวลาในการเก็บ พิกัดที่เป็นที่ซ่อนของวัตถุดิบที่หายาก ระบบหาทรัพยากรนั้นจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากอันนึงของ Avatar Frontier of Pandora เลยก็ว่าได้ครับ ผมเล่าสรุปแบบให้เห็นภาพก็คือ สมมุติว่าผมจะเก็บกิ่งไม้ชนิดหนึ่งมา craft ธนู ต้นไม้ชนิดนี้อาจจะเจอได้ตามแนวเขาในป่าคิงลอ แต่ว่าคุณภาพของกิ่งไม้จะดีขึ้นถ้าเราเก็บในตอนกลางคืนนะช่วงเวลาที่ฝนตกอะไรทำนองนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเราเปิดข้อมูลของกิ่งไม้ชนิดนี้ในเมนู Hunter Guide มันจะมีบอกด้วยว่าถ้าเราอยากได้กิ่งไม้ชนิดเดียวกันที่มีคุณภาพชั้นยอด เราจะต้องไปหาณอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเจอได้ยากกว่า ฉะนั้นถ้าผู้เล่นอยากได้ของที่ดีที่สุด เราก็จะต้องทำความเข้าใจระบบนักล่าทรัพยากร แล้วก็ออกเดินทางไปยังตำแหน่งที่มีวัตถุดิบที่เราต้องการ แล้วเก็บมันมาอย่างเหมาะสม เกี่ยวกับวัตถุดิบที่ได้จากสัตว์ก็เช่นกันนะครับ เมื่อหาสัตว์ที่เราล่าเจอแล้ว การใช้ Navi Sense เพื่อมองหาจุดอ่อนแล้วก็ยิงเข้าตำแหน่งนั้นก็จะทำให้คุณภาพของชิ้นส่วนของสัตว์เป็นระดับสูงสุดด้วยนั่นเอง เอาล่ะเรากลับมาที่ระบบ Energy กันต่อนะครับ Energy จะแสดงด้วยแถบสีม่วงบริเวณตรงกลางของหน้าจอด้านล่าง ถัดมาที่ติดกันเลยก็คือแถบเลือดที่ใช้สีเขียว โดยส่วนใหญ่แถบทั้งสองอันนี้จะแสดงในตอนที่จำเป็นเท่านั้น เช่นตอนต่อสู้หรือว่าตอนที่พลังงานกำลังจะหมด ซึ่งระบบ Energy จะใช้ไปถึงอิครานด้วยนะครับ สัตว์นักล่าประจำตัวของเราก็ต้องกินอาหารด้วยเหมือนกัน ผู้เล่นก็จะต้องคอยป้อนอาหารให้ เวลาที่ต่อสู้กลางเวหาเลือดจะได้ regen ด้วยเงื่อนไขเดียวกัน หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือก up skill ในสาย Rider เพื่อให้อิครานสามารถจับปลากินเองในตอนที่เราบินลงไปเหนือผิวน้ำก็ได้ การกระโดดจะมีกลไกที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยจาก Far Cry ด้วยนะครับ เนื่องจากนาวีนั้นสามารถกระโดดได้สูงกว่า การกดกระโดดด้วยการกดค้างจึงเป็นวิธีควบคุมที่ต้องปรับตัวนิดนึงในตอนที่เริ่มเล่น ตัวเอกที่ถูกฝึกโดยมนุษย์ตั้งแต่เด็กก็ทำให้เราสามารถใช้เครื่องมือต่างๆของมนุษย์ได้ ตั้งแต่ปืนกล ปืนลูกซอง Rocket Launcher และเครื่องมือแฮกระบบที่เป็นอีกหนึ่งมินิเกมที่เราต้องใช้มันบ่อยมากๆ การแฮกจะใช้เมื่อเราต้องเปิดระบบไฟฟ้านะครับ เปิดกล่องเก็บของบางอัน และกลไกในการเจาะระบบอันนี้ก็จะมีความซับซ้อนหลายขั้นตอนมากขึ้นเมื่อเรื่องราวดำเนินไปไกลเรื่อยๆ เกม progression ก็มาในรูปแบบของ quest เนื้อเรื่องหลัก ผสมผสานกับ quest รองที่เติมเต็มในด้านของ side story กับของรางวัลที่จะเอามาพัฒนาตัวละครของเราต่อไป ฉากสู้ทั้งหมดจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในจำนวนที่มากกว่าเรานะครับ โดยเฉพาะภารกิจบุกทำลายฐานที่มั่น ผู้เล่นจะต้องใช้ Navi Sense เพื่อระบุตำแหน่งศัตรูที่ลาดตระเวน และก็ศัตรูที่ขับขี่หุ่นยนต์ครับ การใช้ sense จะทำให้เราเห็นจุดอ่อนของพวกมัน ซึ่งการยิงเข้าจุดอ่อนจะสร้าง damage ที่รุนแรงใส่หุ่นเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถ้าเลเวล Combat Strength ไม่ห่างกับศัตรูมากเกินไป ก็จะสามารถยิงทำลายได้ด้วยศรธนูอันเดียว เกี่ยวกับ Combat Strength ก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของระบบการพัฒนาตัวละครนะครับ มันเหมือนเป็นผลการประเมินพลังมวลรวมและเอามาคำนวณเป็นตัวเลข ในความหมายก็คือ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมติดตั้ง Equipment อันใหม่ลงไป รวมไปถึง mod ต่างๆของอาวุธชุดเกราะ และการอัพ skill ในเมนู Skill Tree ค่าพลังของตัวเอกจะเยอะขึ้นนะครับ และจะถูกเอาไปคำนวณเป็น Combat Strength ซึ่งทุกครั้งที่เราทำ quest เกมจะมีตัวเลขความแข็งแกร่งการต่อสู้อันนี้กำกับเอาไว้เพื่อบ่งบอกว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านั่นเอง ระบบต่อสู้เพิ่มเติมก็คือเกมจะใส่ระบบ Weapon Wheel มาให้ เพื่อให้เรากดสลับสับเปลี่ยนอาวุธ ข้อสังเกตก็คือตอนเปิดเมนูนี้ เกมอื่นบางเกมจะเข้าสู่สภาวะ slow time ให้ผู้เล่นนะครับ เพื่อให้เราได้มีเวลาคิดว่าจะใช้อาวุธอะไร แต่ว่าเกมนี้จะใช้การไหลของเวลาแบบปกติ ประกอบกับร่างกายที่นุ่มนิ่มโดนยิงแป๊บเดียวก็ตาย มันก็เลยทำให้การกดเลือกอาวุธในเมนู Weapon Wheel ควรจะทำณตอนที่อยู่ด้านหลังแนวป้องกันจะดีกว่า ทีนี้ที่ผมเพิ่งมารู้เพิ่มเติมณตอนที่เตรียมข้อมูลวิดีโอนี้ก็คือ การกดปุ่ม Y บน Xbox Controller ค้างไว้ จะเป็นการสลับอาวุธแบบรวดเร็วให้เรานะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้เลยนะ ส่วนการได้มาซึ่งกระสุน ถ้าเป็นศรธนูทั้งแบบธรรมดาและแบบพิเศษนั้นเราสามารถ craft จากทรัพยากรจากในธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นกระสุนปืนจะเก็บได้จากกล่องเก็บของแล้วก็ที่ drop จากศัตรูครับ เกี่ยวกับอาวุธนอกจากธนูและ Assault Rifle ก็จะมีปืนลูกซอง ปืน RPG ที่เก็บได้ในฉาก Stun Grenade ธนูกับเครื่องยิงก็มีหลายแบบให้เลือกใช้นะครับ ตั้งแต่ Heavy Bow Long Bow Short Bow Spear Thrower และก็ Staff Sling ที่เอาไว้สำหรับปาระเบิดที่เรา craft ขึ้นเอง Feeling ในฉากสู้ของเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ มีความ Impact และต้องอาศัยทักษะของผู้เล่นค่อนข้างเยอะ วิ่งดุมๆออกไปคือมีโอกาสโดนยิงตายสูงมาก ฉะนั้นผู้เล่นจะต้องตั้งใจเล่น ถ้าโดนพบตัวก็ต้องสู้อย่างระมัดระวัง คอยหลบหาจังหวะยิง รอให้เลือด regen นะครับ หรือว่าจะไปในทางของ stealth ไปเลยก็สนุกไปอีกแบบ ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเติมเลือด เกมก็จะมีไอเทมเติมเลือดแบบฉุกเฉินให้ด้วยนะ แต่ว่าจะพกได้ในปริมาณที่จำกัด มาพูดถึงระบบสกิลกันบ้างนะครับ Avatar Frontier of Pandora จะมีสกิล 2 หมวดใหญ่ๆ ระหว่าง Ancestor Skill ที่ได้จากการสำรวจไปยังแลนด์มาร์คที่ใช้สำหรับรับสกิลเหล่านี้ อาทิเช่นสกิล Soft Landing ที่ทำให้การกระโดดลงจากที่สูงได้รับ damage ลดลงครึ่งหนึ่ง Deeper Connection ที่เพิ่มความสัมพันธ์กับอิครานส่งผลต่อปริมาณ stamina ของอิครานโดยตรงครับ หรือว่า Air Boost ที่เป็นสกิลคล้ายๆกับการกระโดด 2 จังหวะ จังหวะที่ 2 จะเป็นการพาตัวเองให้พุ่งไปด้านหน้า สกิลอีกหมวดหนึ่งก็คือสกิลประจำตัวที่ใช้ skill point ในการอัพ ประกอบด้วยสกิลสาย Survivor ที่ช่วยเพิ่ม Base Health Elemental Resistance สกิลสาย Warrior จะเพิ่ม Base Damage Extra Ammo เพิ่มสล็อตติดตั้งอาวุธ Hunter จะเป็นสกิลสายลอบเร้นนะครับที่จะช่วยทำให้ศัตรูเจอเราได้ยากขึ้นตอนที่ย่อตัว หรือว่าสกิลเคลื่อนที่ตอนย่อตัวได้ไวขึ้น Maker เป็นสกิลสายทรัพยากรครับ เช่นความสามารถในการพกอาหารได้เยอะขึ้น เพิ่มโอกาสในการได้วัตถุดิบคุณภาพสูง และสกิลสาย Rider ก็จะเป็นทักษะการขับขี่อิคราน เช่นการเพิ่มสกิลม้วนตัวหลบกระสุน การบินที่ผิวน้ำเพื่อให้อิครานจับปลากินเอง อะไรทำนองนี้ครับ การพัฒนาตัวละครยังมาในรูปแบบของการได้เจอต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมกับเอวา เทพเจ้าของชาวนาวี ข้อสังเกตของระบบนี้ก็คือในระหว่างที่เราท่องไปในแพนโดรา มันจะมี marker วงกลมสีขาวขึ้นมาเพื่อบ่งบอกว่าผู้เล่นกำลังเข้าใกล้แลนด์มาร์คบางอย่างครับ โดยต้นไม้ในการพัฒนาตัวละครก็คือหนึ่งในนั้น เราจะต้องใช้ Navi Sense เพื่อมองหาทิศทางและก็ระบุตำแหน่งต้นไม้ เมื่อหาเจอก็ให้เราตรงไปยังตำแหน่งของมัน โดยตัวอย่างต้นไม้ก็จะมีเบลพริกที่ช่วยเพิ่ม Maximum Health หรือว่า Tasil Sapling ที่จะมอบ skill point ให้กับเราครับ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ โดยสรุปเกี่ยวกับ Avatar Frontier of Pandora ก็คือเกม Action Open World ที่มาในธีมของชาวนาวี ที่จะได้ผจญภัยไปบนดวงจันทร์ Pandora ความยอดเยี่ยมของเกมนี้ก็จะประกอบด้วยกราฟิกที่สวยงามมากๆ รายละเอียดของสภาพแวดล้อมที่ผู้พัฒนาออกแบบมาได้อย่างพิถีพิถัน โลกที่กว้างใหญ่ และสิ่งต่างๆ ที่เราเจอบนดาวนั้นผู้เล่นสามารถเปิดดูข้อมูลใน Hunter Guide ได้เกือบหมด มันจะมีคำบรรยายฉบับละเอียดเขียนบรรยายเอาไว้ครับ ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้ที่เด่นชัดถึงความตั้งใจในการเตรียมข้อมูลของทีมสร้าง ระบบต่อสู้ตอนขับขี่อิครานก็ให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เพราะนี่คือสัตว์นักล่าจอมเวหา ซึ่งจะแตกต่างจากการขับเครื่องบินยิงต่อสู้ อิครานจะค่อนข้างให้อิสระกับผู้เล่นมากกว่า จริงๆก็แอบเสียดายนะครับ ถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 แบบยาวๆ ก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับว่าประสบการณ์ที่ได้จะแตกต่างออกไปมากน้อยแค่ไหน ภารกิจบุกทำลายฐานศัตรูก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลย ซึ่งต้องบอกว่าตัวเกมมี detail การเล่นอีกเยอะพอสมควรที่ผมไม่ได้พูดในวิดีโอนี้ มันจะมีรายละเอียดการเล่นยิบย่อยเยอะมาก ฉะนั้นข้อสังเกตของเกมนี้ก็คือ Avatar Frontier of Pandora ไม่ใช่เกม casual นะครับ มันต้องอาศัยการทำความเข้าใจระบบการเล่น และพอมาผนวกกับระบบนำทางที่ไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นมากนัก โอกาสที่ผู้เล่นบางส่วนจะถอดใจในช่วงต้นเกมก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมเริ่มชินกับระบบการเล่น Avatar Frontier of Pandora ก็จัดว่าเป็นเกมคุณภาพมากๆเกมหนึ่งเลยแหละครับ และถ้าให้ผมขอสักหนึ่งเรื่องไปกับทางผู้พัฒนาก็คือ ถ้าปรับระบบนำทางและการสอนเล่นให้ง่ายกว่านี้ก็จะยอดเยี่ยมไปเลยครับ คือไม่ได้บอกว่าเกมไม่มีระบบนำทางนะ มันมีแหละครับ แต่ว่าสำหรับผมจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากไปนิดนึง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันครับ สมมุติว่าผมไปเจอ NPC ที่ทำหน้าที่แลกของให้เรา เราจะต้องจำเท่านั้นนะครับว่า NPC นี้อยู่ชั้นไหนของ World Tree ที่เหลือก็วิ่งหาเอาเลยครับ แต่ถ้าปรับใหม่ให้เป็นเส้นนำทางบนพื้น และระบบกด mark ในเมนูแผนที่ที่ละเอียดขึ้น ก็จะทำให้เกมเมอร์แบบผมเล่นได้สนุกขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นก็คือตัวเกมค่อนข้างอยากให้เราเล่นในรูปแบบ Stealth นะครับ โดยเฉพาะฉากบุกทำลายฐาน ถ้าโดนเจอตัวโอกาสตายจะค่อนข้างสูง และเกมไม่มี Manual Save ให้ ซึ่งก็แปลว่า ถ้าเราตายหลังจากที่ทำลายจุดอ่อนของฐานแห่งนั้นไปได้แล้ว 2 ใน 3 จุด ผู้เล่นก็จะต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่จุดแรกนั่นเอง Avatar Frontier of Pandora วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ซึ่งก็จะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และก็ PC และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ แต่ว่าต้องดอกจันไว้นิดนึงก่อนที่จะจากกันไปก็คือ นี่เป็นแค่ประสบการณ์ 13 ชั่วโมงของผมเท่านั้นนะ เนื้อหาคงไม่ได้สะท้อนข้อมูลทั้งหมดของตัวเกมครับ ก็เป็นว่าคุณผู้ชมที่ซื้อเกมนี้มาเล่นด้วยตัวเองแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันคุณผู้ชมท่านอื่นๆได้เลยนะ เอาล่ะผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ